สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้ผมจะมาอ่านคลิปบอกคุณนะครับกับโอม เพื่อนผมนี่เอง
ใช่ครับเราไม่ได้อัดคลิปด้วยกันมานานแล้วครับ ดูนี่นะ
ใช่แล้ว
ผมกลับมาใช้ผลเสือแล้วครับ แต่อันนี้
แล้วคุณแล้วคุณได้ใช้ผลเสือตอนไหน
ฮะ
แล้วคุณได้ใช้ผลเสือออกคลิปผมตอนไหนอ่ะทุกคนผมผมจะมาฟาร์มตอนนี้นะครับ
คุณจำไม่ได้เหรอวันปีใหม่อ่ะ
แล้ว โอมไปฟาร์มข้างบนนะครับ
เอ้านี่
โอมฟาร์มข้างบนได้ไหม
เอไปข้างบนแล้ว
เอ็มไปฟาร์มข้างบนนะ
เอ ถ้าบอสเกิดแล้วก็มาตีเลย
เออแต่เราตีด้วยนะ
เอ คุณรู้สึกสะเทือนที่กระดูก
อือหือ
บอสยา
ระเบิดตุ้ม ระเบิดตุ้มตามมันก้ามาตะกี้ซูซูซีซีบัตกี้บันกาเสียภูตู้ซ่าในกลาเซ็กซี่เชดีดีเซ็กซี่ซูซ่า
เดี๋ยวมันเราหายไปไหนมันเราตกไปข้างล่าง
ตรงนั้นน่ะเห็นไหมข้างตอนนั้นน่ะ
เมื่อกี้มอนเราตกลงไปข้างล่าง
เนี่ยวางบนเนี่ยตาดู
เมื่อเราตีแล้วเราไม่ได้หรอวะ
วางอยู่เขาโตนู่น
ตรงนี้ก็ยังไม่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เลย
ขอลองขอลองหน่อยตัวหนึ่ง
โอ้ยเอ็มบอกตัวเดียวโอ้ย
โอมขีดมาดูกินผลฟีนิกซ์เองไปดูกัน
มันไม่ได้ ไม่ต้องหรอกไง
ไปดูงั้นเราไปคนเดียวนะเอง
งั้นเรางั้นก็ว้าไปก็ได้มันจะได้ไม่เสียเวลาเออไปนะ
อ่อนถึงหวาน
เอ๊ะ เอาไม่เสือดูเลย
มาดูกัน
ไปเยี่ยว
แล้วให้เราเปลี่ยนผลเอง
โอ้
ไม่
อยาก
ไม่อยาก
จะ ได้ ได้อยู่ โอ้
แต่ไอ้นั่นน่ะนี่ลงไปนี่
ไปไหน
ในตลาดนี่คือเราไปเป็นเดินไปอ่ะ
ตอนมา
นี่มันมา เออ
ไม่ควรไม่ควร ไม่ควร
ไม่รู้
ไม่ควร เองไปก่อนเลยผีนะต่อ
ไม่คิดว่าไม่ดีกว่า
ไปก่อนเลยผีไหม
มันรู้สึกมันฟาร์มแล้วมันไม่ได้สักทีอะ
ไม่น้ำแรกอะไรได้
ไม่น่อมเหรอ แลกอันนี้ได้ไหม
ไม่น้ำบอกคนนี้บอกคนนี้แรกอะไรได้
นี่
อืม มันไม่คุ้มอ่ะ งั้นเอาผลนี้ผลเดียวไป มันแลกได้แน่นอน
ผลไม่น่อมผลไม่น่อม
มันแลกได้เหรอ
ไม่รู้ เอาแล้วได้ซะด้วย แล้วแต่เองแล้วกันว่าเองจะแลกหรือเปล่า
เองไป
เฮ้ย จะพาหวามาทำไมเนี่ย เราจะไปล่าเจ้า
เอ็งหยุดก่อนจะไปไหม มันในห้องไม่ติดแล้วก่อนเองเดี๋ยวเราพาไป เองพุ่งว้าไปเองรอเราก่อน
เกือบตาย จ้า
เมื่อกี้เองเข้าไปในความฝันเหรอเดี๋ยวเราพาเองว้ากลับไป
เปิดเจอมา เกาะ เองเสกเรือไหนเอง
มาหนึ่ง
เดี๋ยวเองเองได้สุ่มผลไปยังอ่ะ
หนูมาแล้วเอง
เองได้ผลอะไร
แล้วได้ผลสไปเอง
สไปซ์
ไม่เองสปินเอง ก็กล้าบอกให้เราฆ่ามันเอง เดี๋ยวเราจะฆ่ามันเอง โอ้ยเราขอเราขอเราขอว้า
เองรู้ไหม
เจ๋งนะนี่เจ๋งนะเอง
ฆ่าเลย บอกแล้วเองว่า ว่าเราใช้ผลผล ผลเสือแล้วแล้วเราจะเป็นยังไง
ก็ยังล้าแล้วว่ะ เอ้ยคลิปนี้เราจะลงด้วยนะ
เออ
เอ้ยเองเสกเรือเองนะ
แล้วทุกคนก็จะเห็น ว่ากิจเป็นยังไง
ตอนนี้ตอนนี้เข้าสู่โหมดตอน เหมือนตอนแรกที่เราอัดคลิปคลิปแรกอะตอนที่เรางงๆอะ ตอนนี้ก็เหมือนตอนนั้นแหละ แต่เข้ามันไม่เหมือนตอนที่ว่ามีเพื่อนอะ แต่ว่าโอมเสกโอม
ตอนแรกเราว่าจะฆ่าโกก้างแต่
โอมเสกเองนะ
เร็วกว่า
โอมเสกนะ
เราไม่มีตังค์ เรามีตังค์เลยแต่ เราจะเก็บเอาไว้
เองเองก็เสกดิตังเรามันใกล้จะหมดแล้วน่ะ
มันไม่หมดอะไรล่ะตังค์นี้มี
มันใกล้จะหมดแล้ว ไม่เชื่อเราเหรอตังเราเหลือสามแสนแล้วน่ะ
จะหมดเอาก่อนเหลือเท่าไหร่ ไม่เชื่อ
เราพูดจริงว่าตังเราเหลือสามแสนแล้ว อันนี้ใครเสกเนี่ย
เราเก่ามั้ง เห็นไหมเนี่ย ทำไมฟ้ามันดูมืดๆอ่ะ ขอไปยืนหน้าเรือได้ไหม
ไม่นะ แต่ระวังเรือบิดอืม
อืม เรือพังเลย
โอ้ย
เราไม่เรือ แล้วเราก็บังไปด้วยไง อู้ออกไม่ได้ อู้ออกมาได้แล้ว
โอมอยากเจาะอันนี้มากเลย
แมวเหมียว
เนี่ยโอม มันน่าหมันไส้อ่ะมันเป็นไอเนี้ยอยากเจาะอ่ะ โอมดูดิ เจาะได้ไหม
ได้แล้วแต่ แมวแมวเหมียวแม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 ว
เล่นดูคาถาที่เราพิมพ์มาดิ
ไม่มี